ต้มน้อยๆนะครับ น้ำมันจะได้เผ็ดๆนะครับ เมื่อเช้ากิน นี่ขนมปังกับไอ้นี่ ทุกทีไม่ซื้อมานะครับ นี่ พอกินเข้าไปปุ๊บนะครับ รู้สึกว่าปากจะมีลักษณะอาการเหม็นๆขึ้นมานะครับ เหมือนกับเราไปกินนมที่มันผสมพวกน้ำอสุจิอะไรประมาณนั้น ผมก็เลยหงุดหงิดนะครับทีนี้ ก็เลยเข้าไปขอกุญแจรถนะครับ ให้เขาหยิบกุญแจรถให้ไปร้านแคทวัน ก็เนี่ยครับ ได้พริกไทยดำมานะครับ ได้พริกไทยดำมาต้มน้ำนะครับ สำหรับกินฆ่าเชื้อนะครับ ใครเคยเห็นมั่งเอ่ยใน YouTube นะครับ กินน้ำอสุจิมีวิตามิน วิตามินพ่อแม่ง โคตรพ่อโคตรแม่งใครสอนไอ้เหี้ย คงมีคนเคยเห็นนะ กินน้ำอสุจิแล้วน้ำอสุจิมีวิตามิน วิตามินพ่อแม่มึงไอ้สัตว์ วิปริตวิปลาสที่จะคิดกันนะพวกมึง และธุรกิจนะ ธุรกิจไอ้พวกหนังโป๊หนังเอ็กเนี่ย โอ้โห วิปลาสทั้งนั้นนะครับ เหี้ย สกปรกโสโครกเชื้อโรคทั้งนั้นนะครับ จะบอกให้ นะ เชื้อโรคทั้งนั้นนะครับ ใครบอกน้ำอสุจิกินเข้าไปแล้วมีวิตามิน ไม่จริงนะครับนะบอกไว้ก่อน ข้าวเช้ายังไม่ได้กินกินขนมปังกับ ไอ้ นมข้นหวาน แม่ง เนี่ยเหตุผลที่จะโดนส้นตีนผมนะพ่อกับแม่ผม เนี่ยเหตุผลเนี่ย จะโดนส้นตีนผมหลายรอบก็เพราะเรื่องนี้ มีปัญหาขึ้นมามีนี่ขึ้นมาแล้วก็ไป เอาไอ้พวกที่แม่ง ไม่รู้จะอธิบายไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะบอกยังไง ไม่รู้จะสอนยังไงนะยิ่งแก่ยิ่ง แก่แล้วแก่เลย อันนี้ก็ได้เป็น หมูกระทะนะครับ119 บาท ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรากรองนะครับ ได้ยามาแล้วนะครับ1หม้อ ก็น่าจะเผ็ด เอาการอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้เราไม่ได้ใส่ขิงนะครับ เป็น น้ำพริกไทยสดๆเลยนะครับ สำหรับตัวยานะครับยารักษาสุขภาพร่างกายนะครับฆ่าเชื้อโรคภายใน ลำคอลำไส้นะครับ ในกระเพาะอาหารนะครับ ขี้เกียจเอาน้ำกรองพวกนี้ก็แบบน้ำพวกนี้เลยนะครับ มันเหมือนกลิ่นน้ำมาจากท่อนะท่อน้ำนะครับ นะ เป็นเนื้อหมูกระทะนะครับเนื้อหมูกระทะรวมนะครับ เนี่ยฮะ โลกของเราใบนี้นะครับ เกิดมาไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับ นะ ไม่ได้กินเพื่ออยู่นะครับนะ อยู่เพื่อกินนะครับ กินเพื่อรักษานะครับ รักษาสุขภาพร่างกาย รักษา สุขภาพจิตนะครับ ให้มี สุขภาพที่ดีอยู่สม่ำเสมอนะครับ ในทุกๆวัน แล้วก็พร้อมที่จะออกไปทำงานนะครับ <coughs> ไม่ใช่กินเพื่ออยู่นะครับ อยู่เพื่อกินนะครับนะ เลือกกินหากินนะครับ เลือกหากินในอาหารที่มันดีๆ อาหารที่มันสะอาดสะอาดนะครับ ไม่ใช่อยู่ กินเพื่ออยู่ เขาเอาอะไรอาหารอะไรมาให้กินก็กิน มันไม่ใช่นะครับนะ บนโลกเราเกิดมานะครับ ทุกคนเกิดมาบนโลกเรามีกฎหมายนะครับ คุ้มครองนะครับนะ เราไม่ต้องไปกลัวนะครับนะ ขอเพียงแค่ว่าเราอธิบาย เรามีเหตุผล เราทำให้เห็นรูปภาพนะ เท่านี้นะครับ และเราไม่ไปปฏิบัติผิดกฎหมาย อย่างเช่นไปแอบเสพยา ไปแอบทำผิดศีลห้าที่เขาไอ้นี่นะครับ นะ เท่านี้เราก็ไม่เป็นอะไรแล้วนะครับนะ ไม่วางยาเพื่อน ไม่ไป ทำร้าย ไม่ไปโกหก พูดจาโกหก ทำให้ผู้คนอื่นคนนู้นคนนี้ บาดเจ็บล้มตาย เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ต้องกินยานะครับนะ เวลาป่วยก็ต้องกินยา นะครับ จำไว้นะครับว่า ใครที่เคยบอกเคยสอนนะครับ ว่า กินเพื่ออยู่นะครับ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ด่าแม่งกลับไปเลยนะครับนะ มึงไปสอนไกลๆกูไปนะ คนเราบนโลกนี้นะครับ เกิดมานะครับ อยู่เพื่อกินนะครับ ไม่ใช่กินเพื่ออยู่นะครับ ต้องกินต้องรู้จัก หารู้จักกินนะครับ ถ้าเรายังอยู่ในบ้านเรายังหาไม่ได้นะครับมีปัญหากันในบ้านเรายังหาไม่ได้นั่นไม่ได้ถือว่าเรา หากินไม่ได้หรือ กินเพื่ออยู่นะครับเราอยู่เพื่อกินทั้งนั้นนะครับนะ เรามีปัญหาที่บ้านทางบ้านทำให้เราไม่สามารถ ทำมาหากินได้เราก็ต้องมีการอธิบายนะครับ เพื่อที่ว่าอนาคตของเราจะได้มีงานมีการทำนะครับ ทรัพย์สินมรดกของเราส่วนไหนที่เราควรได้นะครับ นะก็ต้องเป็นของของเราเราจะต้องถือเองนะครับ นะไม่ใช่ ให้คนนู้นคนนี้มาถือพ่อแม่ไปเอาเราไปเข้าโรงพยาบาลจิตเวชมีประวัติ รักษาเป็นผู้ป่วยจิตเวชแล้วจะให้คนนู้นคนนี้มาถือหุ้น ถือมรดกแทน คือคุณเป็นใครครับคุณจะมาถือให้ผมผมไม่ได้เป็นหาอะไรนะครับนะ แล้วทางโรงพยาบาลมาบีบบังคับให้รักษาเป็นผู้ป่วยจิตเวชอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามขาดยา ด่าแม่งกลับไปเลยครับทำวิดีโอสวนกลับด่าแม่งกลับไปเลยครับผมอาการทางสมองผมเป็นอะไรนะ สมองผมผิดปกติตรงไหนสมองผม เป็นโรคจิตตรงไหนด่าแม่งกลับไปเลยครับนะ โอเคครับ เข้มข้นนะครับนะ เป็นเหมือนกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำทะเลคล้ายๆกับเย็นตาโฟกึ่งเย็นตาโฟนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มี ไอ้ น้ำอะไรอะ น้ำเต้าหู้แดงๆนะครับส่วน แต่อร่อยครับเข้มข้นมากเลยนะครับ นี่นะ เราก็มาทดสอบชิมกินกันนะครับ ว่าเนื้อมันจะนุ่มแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นการหาการกินอยู่ของเรานะครับอย่าไปล่วงละเมิดสิทธิชาวบ้านเขา อย่าไปพูดจาโกหกใส่ร้ายเพื่อเอาสิ่งของมาเป็นของเราแล้วก็เอามากินนะครับ รากฐานของการที่เราจะได้อาหารมาเนี่ย มาจากการทำความดีการปฏิบัติดีการอยู่ในศีลในธรรมนะครับ มันอยู่ที่ว่า เราประพฤติดีนะครับ ไม่ปฏิบัติออกนอกขอบเขต ทางศีลธรรมทางวิชากฎหมาย เราถึงจะได้อาหารพวกนั้นมา ถ้าเราปฏิบัติดีแล้วมีคน หรือเราอาละวาดโวยวายอันนั้นมันมีเหตุนะครับ คนที่อาละวาดโวยวายมันมีเหตุนะครับนะ อันนี้เป็นเนื้อปลานะครับ สุดยอดนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นยาของเราเนี่ยนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่า คนเราเกิดมานะครับถ้าคิดดีทำดีกับคนอื่นไม่ต้องกลัวครับนะว่าจะมีคนทำร้ายนะไม่ต้องระแวงหน้าระแวงหลังนะครับ การที่เราระแวงหน้าระแวงหลังนั่นคือหมายความว่า อาณาเขตตรงนั้นถ้า จะต้องมีคนแกล้งเราหรือพยายามทำร้ายเรานะครับโดยที่เราไม่ได้กระทำความผิดนะครับ เพื่อที่จะปิดปากนะครับหรือปิดเกมคดีนะครับเพราะฉะนั้นเรา ในลักษณะอย่างนี้เราสามารถโวยวายนะ ไม่ต้องไปกลัวนะครับนะ เราไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ บอกแล้วว่า โลกของเราไปเนี่ยเวลาเราเกิดมานะครับมันมีกฎหมาย สำหรับ บังคับใช้กับทุกๆคนนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นะ ได้อาหารแล้วนะครับ กฎหมายพวกนี้มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ปกป้องคุ้มครอง นะครับ ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศคนหรือเพศหญิงนะครับ เพราะฉะนั้น สิทธิมนุษยชนขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ พวกที่แอบอ้างนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มพวก ที่สร้างค่านิยมใหม่นะครับ พวกประเภท ผิดหวังความรักมาแล้วก็มาสร้างค่านิยมเป็นพวกรักร่วมเพศรักเพศเดียวกันอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมเป็นการกระทำที่ผิดกฎผิดหลักธรรมชาตินะครับนะ ธรรมชาติของคนถูกสร้างมานะครับ ให้เพศคนกับเพศหญิงนะครับ ให้เพศคนกับเพศหญิงนะครับ คู่กันนะครับ ไม่ใช่เพศเดียวกันมาคู่กันนะครับ ไม่ใช่เพศคนกับเพศคนมาคู่กัน เพศหญิงกับเพศหญิงมาคู่กัน ถ้ามีลักษณะนี้มันจะทำแล้วถ้าไปสนับสนุนมันจะยิ่งเพิ่มนะครับ เพิ่มโอกาสเพิ่มช่องทางให้พวกเขากระทำความผิดนะครับ ซึ่งมันเป็นการเปิดโอกาสทำให้เกิดพวกคดีฆาตกรรมนะครับ คดีพวกยัดพวกเกี่ยวกับกลุ่มข้าราชการยัดคดีความคนบริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนับสนุนนะครับ พวกพ่อเล้าแม่เล้าค้าขายประเวณีอย่าไปสนับสนุนนะครับ